มหาสนิท เป็นพิธีที่พระเยซูคริสต์ทรงตั้งขึ้นก่อนที่พระองค์จะถูกจับตัวไปตรึงกางเขนจนเสียชีวิต เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน พระเยซูบอกกับสาวกให้ทำพิธีนี้ เพื่อระลึกถึงพระองค์ ท่าทีในการเข้าร่วม สงบใจอธิษฐานสำรวจจิตใจสารภาพบาปยกโทษ ให้อภัยถ่อมใจคืนดีกับผู้อื่น เพราะพิธีนี้ พระเยซูนำเรากลับมาคืนดีกับพระเจ้า และระลึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา ด้วยใจรักภักดีผูกพันกับพระองค์ซาบซึ้งใจที่พระเจ้าทำทุกอย่างให้กับเรา โดยพิธีนี้มีไว้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ประกอบด้วย ขนมปังไร้เชื้อ และน้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นก็ได้ ขนมปังไร้เชื้อหมายถึง ชีวิตที่ไม่มีบาปปราศจากบาปเล็งถึงกายพระเยซู 1 เปโตร 2 ข้อ 24 พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลาย ซึ่งตายจากบาปแล้วจะได้ดำเนินชีวิตตามความชอบธรรมด้วยรอยเฆี่ยนของพระองค์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย ฮีบรู 10 ข้อ 10 โดยพระประสงค์นั้นเองที่เราทั้งหลายได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น น้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นเล็งถึงโลหิตบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ ฮีบรู 9 ข้อ 22 และตามพระราชบัญญัติถือว่าเกือบทุกสิ่งจะถูกชำระด้วยโลหิต และถ้าไม่มีโลหิตไหลออกแล้ว ก็จะไม่มีการอภัยบาปเลย เอเฟซัส 1 ข้อ 7 ในพระเยซูนั้น เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปของเรา โดยพระคุณอันอุดมของพระองค์ พระเยซูประกอบพิธีนี้ ในอาหารมื้อสุดท้าย ร่วมกับเหล่าสาวกในช่วงเทศกาลปัสกา 14 ข้อ
มาระโก 14
22 ระหว่างอาหารมื้อนั้นพระเยซูทรงหยิบขนมปังมา ทรงขอบพระคุณแล้วหักส่งให้แก่เหล่าสาวกตรัสว่า จงรับกินเถิดนี่เป็นกายของเรา มาระโก 14 ข้อ 24 และพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่านี่เป็นโลหิตของเราแห่งพันธสัญญาใหม่ ซึ่งหลั่งออกมาเพื่อคนเป็นอันมากพิธีมหาสนิท
จุดประสงค์ของ
เพื่อระลึกถึงการสิ้นพระชนม์บนกางเขนของพระเยซู ให้ทำจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา
1 โครินธ์ 11
ข้อ 26 เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา